ภาพการเคลื่อนไหวของกองกำลังปกป้องประชาชนหรือ PDF ที่ขนย้ายโดรนติดระเบิดที่ใช้ในการโจมตีทหารเมียนมาในจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา รวมถึงการเคลื่อนย้ายกำลังพลของกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU ตามแนวชายแดนตรงข้ามอำเภอแม่สอดและอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ดูเหมือนภาพที่ชินตาของผู้คนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนไทยเมียนมา หลังทั้งสองฝ่ายได้มีการต่อสู้กันอย่างหนักตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนจนถึงทุกวันนี้ การสู้รบที่ไม่ห่างจากแนวชายแดนถูกนายกัณวีร์สืบแสง สส.บัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม นำเรื่องทหารเมียนมากว่า 80 นายรุกล้ำดินแดนไทยที่บ้านเลตองคุและมอตะลัวอำเภออุ้มผางจังหวัดตากเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาไปอภิปรายในสภาและตั้งคำถามถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเร่งกระทรวงการต่างประเทศตรวจสอบข้อเท็จจริง นักวิชาการที่ติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งในเมียนมาให้ความเห็นว่า หน่วยงานรัฐต้องเร่งชี้แจงประชาชนได้รับทราบว่ามีทหารติดอาวุธเข้ามาจริงและอยู่นานหรือไม่ หากเป็นเรื่องจริงและมีการติดอาวุธ ก็ถือว่ารุกล้ำอธิปไตยเนื่องจากประเทศไทยมีนโยบายคงความเป็นกลางมาโดยตลอด โดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งในประเทศเมียนมา ซึ่งการกระทำดังกล่าวสร้างความสั่นคลอนเรื่องความเป็นกลางของไทย จึงต้องเร่งสื่อสารและอธิบายให้ชัดเจนทั้งนี้โดยปกติพื้นที่ชายแดนจะมีหลักปฏิบัติเรื่องการข้ามแดนเพื่อหาอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคหรือยารักษาโรคซึ่งประเทศไทยเปิดโอกาสให้ทุกกลุ่มเข้ารับการช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมได้แต่มีข้อแม้ว่าต้องไม่มีการติดอาวุธ
คือในบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับมันมีหลักปฏิบัติอยู่แล้วนะครับว่าถ้าในกรณีของกองกำลังที่อยู่ชายแดนนะครับสมมุติถ้าจะข้ามฝั่งมาในประเทศไทยอย่างเช่นในเรื่องของการที่จะมาหาเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารหรือว่าการรักษาโรคเนี่ยผมก็จะว่าประเทศไทยเปิดโอกาสให้ทุกกลุ่มนะครับทุกขัดแย้งเข้ามารับความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมในประเทศไทยได้นะครับแต่ก็ต้องมีข้อแม้นะครับว่าในแง่ของการข้ามพรมแดนมาเนี่ยนะครับจะต้องไม่มีการติดอาวุธเข้ามาในประเทศไทยนะครับหรือว่าแสดงออกสัญลักษณ์เครื่องหมายทางด้านการทหารนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่า ถูกล่วงละเมิดหน้าอธิปไตย
ThaiPBS สอบถามไปยังพลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 ได้รับการชี้แจงว่าหลังทราบเรื่องได้สั่งการให้ตรวจสอบและได้รับรายงานว่าไม่พบทหารเมียนมาในเขตพื้นที่ไทยแต่อย่างใดขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภออุ้มผางชี้แจงว่าพื้นที่ที่ทหารเมียนมาเข้ามาอยู่นั้นเป็นตะเข็บชายแดนที่ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นเขตไทยหรือเมียนมาและฝ่ายเมียนมาจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการซุ่มโจมตีจากฝ่ายต่อต้าน